ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของกระผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube สูตรเลขเด็ดนำโชครวมถึงแฟนๆนะครับที่ติดตามเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับแฟนๆที่ติดตามนะครับ Facebook ส่วนตัวผมนะครับอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยวันนี้นะครับก็มาชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของหลักหน่วยบน นะครับในส่วนของหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่อง YouTube สูตรเลขเด็ดนำโชคเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นสูตรง่ายๆง่ายๆชัดเจนนะครับขออภัยที่ไม่ได้เขียน นะครับด้วยลายมือตัวเองเนาะเพราะว่าลายมือไม่สวยนะครับแล้วก็เขียนตัวเลขมันเยอะนะครับทำให้การล่าช้านะครับพิมพ์เอาสวยงามทุกคนมองเข้าใจง่ายๆ นะครับหลักหน่วยบนนี้นะครับตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่นี้ นะครับหกตัวนะครับตัวเลขหกตัว นะครับที่ท่านเห็นในแต่ละงวด นะครับตัวเลขหกตัวเนี่ย นะครับที่ท่านเห็นในแต่ละงวดนะครับมันดูเยอะนะครับก็อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งตำหนิ นะครับให้ชมการวิเคราะห์เจาะลึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วท่านจะเข้าใจ นะครับอย่าเพิ่งบ่น อย่าเพิ่งตำหนินะครับให้ท่านชมไปเรื่อยๆก่อน นะครับแล้วท่านจะเข้าใจ นะครับหลักหน่วยบนนะครับเห็นไหมครับตัวเลขหกตัว นะครับที่ผมให้ในแต่ละงวด นะครับตัวเลขหกตัว ที่ผมให้ในแต่ละงวด นะครับเห็นไหมครับ หกตัวที่ผมให้ในแต่ละงวด ตัวเลขหกตัวนี้มันมีความหมาย นะครับเพราะมันเกี่ยวพันไปถึงสามตัวบน นะครับถ้าหลักหน่วยบนเราได้แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะขยับไปหลักสิบหลักร้อย ดังนั้นหกตัวนี้ตัวเลขที่ผมให้ในแต่ละงวดเห็นไหมครับมันจะมาพัวพันกับผลรางวัลของหลักหน่วยบน นะครับมันจะมาพัวพันกับผลรางวัลของหลักหน่วยบน ดังนั้น หลักหน่วยบน จะต้องมีความหมายแน่นอนเพราะว่ามันพัวพันถึงสามตัวตรงไงครับนะครับนั่นแหละทุกคนดูไว้ นะครับ มันไม่เยอะดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะเข้าใจไปต่อเห็นไหมครับมาต่อไปหน้าที่สองก็เช่นกัน หนึ่งเมษาพลาดไม่เป็นไรครับอย่าว่ากันหนึ่งเมษาพลาดนะครับสิบหกเมษา นะครับสิบหกเมษาสองพฤษภาสิบหกพฤษภาคมก็กลับมาเข้าเห็นไหมครับสามงวดติดเลย นะครับ เปลี่ยนปากกานะครับเพื่อความชัดเจนเนาะโอเค นะครับหลักหน่วยบนเห็นไหมครับชัดเจน นะครับกลับมาเข้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับ หนึ่งมิถุนายนพลาดไม่เป็นไร นะครับพลาดก็พลาดไปนะครับสิบหกมิถุนายนนะครับเราไม่เปลี่ยนสูตรกลับมาเข้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับ หน่วยบนก็ยังมีเจ็ดเหมือนเดิม ดังนั้นแนวทางนะครับแนวทางเช่นกัน นะครับหลักหน่วยบน นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยแหละครับหกตัวเนี้ยมันจะต้องพัวพันกับหลักหน่วยบน สามตัวบน นะครับใครจะซื้อสามตัวบนเนี่ยถ้าหน่วยบนเนี่ยนะครับหน่วยบนที่ท่านจะซื้อเนี่ย ท่านต้องพิจารณาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกให้ดี นะครับ พิจารณาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกให้ดีโอเคใครที่มองว่าเยอะนะครับใครที่มองว่าเยอะหลักหน่วยบนหกตัวมันเยอะมาดู มาดูกัน นี่คือสูตรการประกบชุดเห็นไหมครับนี่คือสูตรการประกบชุดสองตัวบนตรงๆ โดยผมนำหลักสิบบน นะครับสิบบนกับหน่วยบนมาประกบกันสิบบนผมไลฟ์สดไปก่อนหน้านั้นผมโพสต์ลงที่ช่อง YouTube ไปก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับหน่วยบนวันนี้ผมวิเคราะห์สิบบนไปก่อนหน้านั้นเรานำสิบบนเนี่ยมาประกบกับหน่วยบน นะครับสิบบนประกบกับหน่วยบนประกบยังไงไปดูการวิเคราะห์เจาะลึกการไลฟ์สดของผมได้ที่เพจนักแสวงโชคคนละฝัน สิบบนมาประกบกับหน่วยบนได้ตัวเลขออกมาทั้งหมดสามสิบหกชุด นะครับสามสิบหกชุดตรงๆนะครับสูตรประกบชุดสองตัวบนตรงๆเรานำลูกสามตัวบนสี่ ห้า หกมาตัดออกไม่เกี่ยวกับสี่ ห้า หกผมตัดออกหมด นะครับเหลือยี่สิบเอ็ดชุด ผลรางวัลมันออกมาศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับบนนะครับแปด ศูนย์ เจ็ด สองตัวท้ายบนศูนย์ เจ็ด นะครับโดยที่ ลูดสามตัวบนไม่เป็นผลเลยงวดนี้ลูดสามตัวบน นะครับตัดให้ตัวเลขแคบสี่ ห้า หกไว้ให้มันแคบไม่เป็นผลเลยสี่ ห้า หกไม่ได้อยู่ผลรางวัลไม่ได้เกี่ยวกับสี่ ห้า หก ดังนั้นแต่ศูนย์ เจ็ดตรงๆเห็นไหมครับ ศูนย์ เจ็ดตรงๆสิบบนกับหน่วยบนมันยังใช้งานได้สามสิบหกชุดตรงๆถือว่าถ้าคนที่กล้าเสี่ยงที่จะเล่น ตรงไหนไม่รู้ซื้อ ได้เก้าสิบได้เก้าสิบสอง ได้สองตัวร้อยอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสถามว่ามันคุ้มไหมคุ้ม นะครับแต่ถ้าตรงไหนที่หกสิบอย่างเงี้ยมันไม่คุ้ม นะครับ มานะครับทั้งบนและล่างเลยงวดที่แล้ว นะครับล่างเก้าสองตรงๆเลยอยู่ในส่วนของตัดออกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับแต่บนนะครับมันอยู่ทั้งหมดทั้งสามสิบหกชุดเลยรูดสามตัวบนไม่เป็นผล ดังนั้นสูตรนะครับสูตรมันดูตอนแรกใครที่ดูผมไลฟ์สดโอ้หกตัวมันเยอะแท้อาจารย์ นะครับมันบ่เยอะหรอกครับมึงเอาดีๆเวลาเรามาประกบชุดกันมันไม่เยอะ นะครับเราสามารถมีเลขดับเลขอะไรเราสามารถมาตัดออกได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอารูดสามตัวบนมาตัดออกเห็นสูตรอาจารย์ปุ๊บมีเลขดับนำตัดออกให้มันแคบก็ได้ นะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับใครที่ติดตามผลงานผมนะครับนี่คือสูตรประกบชุดสองตัวบนตรงๆนะครับไม่ได้กลับไม่ต้องกลับนะครับเป็นบนตรงๆอ่านดูให้ดี นะครับถ้าเราเล่นกลับด้วยมันเยอะนะครับแต่ถ้าเราเล่นตรงๆมันไม่เยอะครับไม่เยอะนี่ก็ชุดสองตัวล่างตรงๆไม่ได้กลับนะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับแฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube สูตรเลขเด็ดนำโชคแฟนๆที่ติดตามเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตามการวิเคราะห์เจาะลึกตามสูตรนะครับคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับฝากไว้พิจารณาฝากไว้พิจารณาครับก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใครที่ติดตามช่อง YouTube เวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆท่านจะได้รับรู้ก่อนใครใครที่ติดตามเพจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพจไว้นะครับเวลาที่ผมไลฟ์สดท่านจะได้รับรู้ก่อนใคร ขอบคุณทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ